ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่มุ่งนำเสนอผลงานนวัตกรรมสุดล้ำ การออกแบบที่ก้าวข้ามขีดจำกัดและวิศวกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ แม้ว่าเนื้อหาหลักของเราจะเป็นเรื่องราวของรถยนต์หรู แต่วันนี้เราจะพาคุณออกจากโลกแห่งสี่ล้อแล้วทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไปสัมผัสอีกหนึ่งผลงานสุดยอดแห่งเทคโนโลยีการบินทางทหารที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคต นั่นคือเครื่องบินขับไล่ F-23 รุ่นปี 2026 ที่หลายคนยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน F-23 ถือเป็นทายาททางจิตวิญญาณของ F-22 Raptor ในตำนานโดยถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่งทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความคล่องตัวระบบอาวุธและที่สำคัญคือเทคโนโลยีล่องหนที่ทันสมัยที่สุด มันคือการรวมกันของความแข็งแกร่งทางวิศวกรรม อากาศพลศาสตร์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ เพื่อสร้างนักรบเวหาแห่งศตวรรษที่ 21 ตัวจริง การออกแบบของ F-23 นั้นแตกต่างและสะดุดตาโครงสร้างที่มีลักษณะเพรียวบาง เน้นการลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์และร่องรอยความร้อน วัสดุที่ใช้สร้างลำตัวส่วนใหญ่เป็นคอมโพสิตขั้นสูงที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ปีกที่กางออกเป็นทรงคล้ายเพชรช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความคล่องตัวขณะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ทุกเส้นทุกมุมและทุกส่วนของโครงสร้างถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ยากต่อการตรวจจับไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ อินฟราเรด หรือการมองด้วยสายตา ขุมพลังของ F-23 ใช้เครื่องยนต์ Adaptive Cycle รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมหาศาลแต่ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิง ความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise เป็นข้อได้เปรียบสำคัญเพราะทำให้สามารถรักษาความเร็วสูงได้โดยไม่เพิ่มร่องรอยความร้อนหรือสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากเกินไป ความเร็วสูงสุดสามารถเกินแมท 2 และในบางสถานการณ์อาจพุ่งได้ใกล้แมท 2.5 พร้อมระบบ Thrust Vectoring ที่ทำให้สามารถพลิกหลบหรือเข้าปะทะในระยะประชิดได้อย่างเหนือชั้น ระยะปฏิบัติการของ F-23 ถูกพัฒนาให้ไกลกว่าเจเนอเรชันก่อน ด้วยถังเชื้อเพลิงภายในขนาดใหญ่ขึ้นและการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จึงสามารถบินเข้าลึกในดินแดนข้าศึกโดยไม่ต้องพึ่งการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง ช่องบรรทุกอาวุธภายในยังช่วยรักษาความล่องหน ขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะไกล ไปจนถึงระเบิดนำวิถีโจมตีภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยที่สุด เครื่องบินติดตั้งเรดาร์แบบมัลติแบนด์ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายสิบเป้าพร้อมกันได้ในระยะไกล มีระบบค้นหาอินฟราเรดและอิเล็กโทรออปติกที่ช่วยตรวจจับศัตรูล่องหนที่เรดาร์ทั่วไปอาจมองไม่เห็น ระบบ Data Fusion จะรวบรวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์บนเครื่องและจากพันธมิตรเพื่อสร้างภาพรวมสนามรบที่ครบถ้วนในเวลาเรียลไทม์ นักบินจึงมีข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำ ในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ F-23 มีความสามารถในการก่อกวนและหลอกลวงระบบเรดาร์และการสื่อสารของศัตรู อีกทั้งยังมีระบบ cyber warfare ที่เชื่อมต่อกับระบบอาวุธโดยตรง ทำให้สามารถโจมตีโครงข่ายข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามได้ แม้ยังไม่เข้าสู่การปะทะ สิ่งนี้ทำให้ F-23 ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่เป็นศูนย์กลางของสนามรบดิจิทัลที่แท้จริง ภายในห้องนักบินก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเชื่อมต่อกับโหมดนักบินที่ฉายข้อมูลสำคัญตรงสู่สายตา ลดเวลาการตอบสนองและเพิ่มประสิทธิภาพการรบ ระบบสั่งงานด้วยเสียงปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเซ็นเซอร์และคาดการณ์ภัยคุกคามได้ล่วงหน้า ทำให้นักบินมีสมาธิกับการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ขณะที่ระบบบนเครื่องช่วยจัดการรายละเอียดที่ซับซ้อน สถาปัตยกรรมของ F-23 ยังถูกออกแบบให้รองรับการอัปเกรดในอนาคตอย่างยืดหยุ่นด้วยโครงสร้างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์แบบเปิด ทำให้สามารถเพิ่มอาวุธหรือระบบใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องดัดแปลงครั้งใหญ่ ในแง่อาวุธ F-23 สามารถติดตั้งมิสไซล์รุ่นใหม่ที่ยิงได้ไกลและแม่นยำ รวมถึงระเบิดนำวิถีและเลเซอร์พลังงานสูงที่ใช้ป้องกันตนเองหรือโจมตีโดรนและเครื่องบินศัตรู เทคโนโลยีการผสมผสานอาวุธแบบ kinetic และ non-kinetic ทำให้ F-23 เป็นเครื่องบินที่ปรับตัวได้กับภารกิจทุกรูปแบบ ระบบป้องกันของมันใช้การผสมผสานหลายชั้น ตั้งแต่ความล่องหนการก่อกวนอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงระบบเตือนภัยและเครื่องยิงต่อต้านมิสไซล์อัตโนมัติ ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ยากที่สุดในการตรวจจับและสกัดกั้น F-20